มามามามีชี้ไหมมีชี้ไหม เอ้าพี่เอิร์ธ
อ๋อ คือ พี่มาเอาโน้ตบุ๊กนะคะพี่จะไปทำงานข้างนอก หนูปาร์ตี้กับเพื่อนๆตามสบายเลยนะคะเดี๋ยวพี่หาเองไม่ต้องห่วงพี่ เด็กๆตามสบายนะครับ เอ้ยโน้ตบุ๊กอยู่ไหนนะ หายไปโอ้ย
มาหาโน้ตบุ๊กจริงๆใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อนึกออกพอดี อยู่ตรงนี้ วางอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ใช่เลยเจอแล้วโน้ตบุ๊ก ตามสบายนะเด็กๆ
เอาน่าเขาเป็นห่วงแหละเลยแวะมาดูความเรียบร้อยนิดๆหน่อยๆตามสไตล์พี่เอิร์ธเขาอะ
มาทุกคนกินกันเลย หยิบอันนั้นให้หน่อยดิ
เอ๊ สายชาร์จโน้ตบุ๊กอยู่ไหนนะ หาไม่เจอเลยเอาวางไว้ตรงไหนวะเนี่ย อุ้ย น้องเชอกับเพื่อนๆปาร์ตี้ได้ตามสบายเลยนะครับไม่ต้องห่วงพี่
เชอไม่ได้ห่วงค่ะเชอหนหวย
ตามสบายเลยนะครับ
นี่ค่ะจบไหมคะ
จบก็ได้ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่นั่งทำงานเงียบๆตรงนี้คนเดียวก็ได้นะคะลูกเผื่อมีอะไรพี่จะได้ช่วยเหลือได้ไง อย่างเช่นนี่เปิดขวดเนี่ยยากนะคะมีแต่เด็กๆเนี่ยเปิดกันไม่ได้หรอกเชื่อพี่สิเห็นไหม อุ้ย
พวกเชอทำกันเองได้ค่ะหรือถ้าเชอมีอะไรให้พี่เอิร์ธช่วยเนี่ยเรามีสิ่งที่เรียกว่ามือถือนะคะเดี๋ยวเชอโทรหาพี่เอิร์ธเองค่ะไม่ต้องตามดูเชอเป็นน้องหมูเด้งก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ต้องโทษพี่เอิร์ธแหละค่ะเลี้ยงเชอมาแข็งแข็งเกินไป
น่าจะใช่อะค่ะ เออ ตีเขาไปยัง
ตีเด็กดื้อไง
ดื้ออะไร
นี่ก็อุตส่าห์ให้น้องเนี่ยมาปาร์ตี้ที่บ้านยังจะไปยุ่งวอแวร์กับน้องอีก
เอาก็ฉันเป็นห่วงน้องแกไม่ห่วงน้องหรือไง
ผมก็ห่วงเหมือนกัน แต่ถ้าเราจะแอบดูเนี่ยเราก็ต้องแอบดูให้มันเนียนหน่อย
จังไหน
วิธีนั้นเนี่ยก็คือ
ทาครีมบำรุงผิว
รับรองว่าผิวเนียนกริบแทน
เอาดีๆสิ
ดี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 วิธีของผมเนี่ยรับรองว่าเด็ด
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together.